นับตั้งแต่โบราณ มนุษย์ก็คอยแสวงหาพลังที่เหนือธรรมชาติอยู่เสมอ นักวิทยาศาสตร์ได้สกัดสารชนิดหนึ่งมาจากดาวหาง ซึ่งสามารถกระตุ้นทักษะและศักยภาพของมนุษย์ออกมาได้อย่างไร้ขีดจำกัด ข่าวในวงการถูกเปิดเผยผลของการนำเลือดมังกรมาใช้กับมนุษย์ จะทำให้ผู้ถูกทดลองมีศักยภาพที่สูงขึ้นและได้รับพลังงานมหาศาล หากควบคุมมันไม่ได้จะทำให้ผู้ครอบครองเสียสติสัมปชัญญะและความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และกลายเป็นอาวุธฆ่าทำลายล้าง การทดลองที่ผิดพลาดจะสร้างความเสียหายที่รุนแรงให้แก่กับมนุษย์ ในทางตรงกันข้ามพลังที่มากเกินไปจะไปกระตุ้นความชั่วร้ายของมนุษย์ และที่โชคร้ายไปกว่านั้นเลือดมังกรได้สูญหายไปในคืนวันหนึ่ง ทั้งฝ่ายกระทรวงและความมั่นคงแห่งรัฐ และฝ่ายมาเฟียเองก็ออกมาปฏิบัติการจนถึงตอนนี้ เพิ่งจะมีเบาะแสของเลือดมังกรออกมา เลือดมังกรอย่างนั้นเหรอ ดูไปดูมาก็ฟังดูเหมือนนิยายเลยนะเนี่ย กลุ่มภารกิจจอมยุทธอิสระ A ระดับภารกิจระดับ S ภารกิจไปยังเมืองเทียนไห่เพื่อปกป้องร่างทรงเลือดมังกร เมืองเทียนไห่ ผอ.โรงเรียนมัธยม โอ้ ภารกิจระดับ S เลยเหรอ โคตรเจ๋งอ่ะ หัวหน้าที่นี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง โอเค เดี๋ยวรวบรวมที่อยู่เสร็จแล้วจะไปส่งให้นะ แม่ ฮัลโหลครับแม่ ผมอยู่ข้างนอกครับ สถานีรถไฟ ตอนนี้ลูกว่างไหม ลูกกลับมาบ้านมางานหาคู่ได้ไหม อะไรนะ หาคู่ ไม่ไม่ไม่ ผมไม่ไป ผมต้องทำงานไม่มีเวลาหรอกครับแม่ ว่าไงนะ นี่กล้าดียังไงปฏิเสธฉันเนี่ย ผมติดงานจริงๆครับ ผมกลับตอนนี้ไม่ได้ ลูกรู้ไหมว่าตอนนี้แม่เหนื่อยมากแค่ไหนกับการหาคู่ ให้ลูกครั้งนี้ ลูกต้องไปเท่านั้น เอ๊ะ สัมผัสได้ถึงตูด โอ้ นั่นมัน มีคนกำลังจะจับดาบ น่าเกลียดจริงๆ ในรถไฟคนเยอะขนาดนี้ ยังจะโดนโรคจิตลวนลามอีกเหรอ อมดึงดาก สัมผัสพลังตูด ร่างทรงของเลือดมังกรในที่สุดก็หาเจอสักที ฉันละดึงพลังออกมา แล้วก็มอบให้กับนายท่าน นายท่านต้องดีใจมากแน่เลย กล้าดีไงมาจับตูดเมียกู อ้า เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรสีเขียวๆ สมควรโดนแล้วล่ะ นี่ขอบคุณมากเลยนะคะ สถานีรถไฟใต้ดิน XXX แม่งเอ้ยทำจะเสียงานหมดอ้อย โอ้ล้มลงไปแบบไม่ได้ตั้งใจเลย โอ้ย โอ้นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมันนุ่มเหลือเกินโอ้ยเพี้ยไอ้โรคจิต ตอนแรกฉันก็คิดว่านายจะเป็นสุภาพบุรุษแต่ที่ไหนได้นายมันก็แค่ไอ้โรคจิตนี่เอง โอ้ยไม่นะ ทำไมแค่เป็นคนดีมันยากขนาดนี้เนี่ย ฮัลโหลแม่ผมถึงโรงแรมแล้วครับ นี่แม่ล้อผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย ทำไมให้ผมมาดูตัวกับผู้หญิงคนนี้ อาจุย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย หรือว่าที่บ้านจะล้มละลายแล้วแม่เลยขายผมให้ผู้หญิงรวยคนนี้ ผมไม่มีทางแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้แน่นอน ติ้งตอง คุณผู้หญิงครับผมว่าเราไม่ค่อยจะเหมาะสมกันเท่าไหร่เลยนะครับ ตอนนี้ผมติดงานต้องรีบไปก่อนส่วนค่าอาหาร เดี๋ยวผมเป็นคนจ่ายเองขอโทษด้วยที่ทำให้คุณเสียเวลา เหมือนจะมีใครไม่รู้ครับไอ้สาดน้ำใส่พระเอก เฮ้ยใครสาดน้ำใส่ฉันวะ ไอ้คนนี้ใส่เสีย ถ้าไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาแต่แรกสิจะเอาเงินมาไล่ฉันทำไมนี่มันหมายความว่าไงอ่ะ โอ้ แม่สาวขี้โมโหนี่ไอ้โรคจิต ฉันหลูซินหลานไม่มีทางคบกับคนอย่างนายเด็ดขาด เสี่ยวเจียง เราไปกันเถอะ เห็นหรือยังพูดเสียงเบาๆหน่อย ไว้ใจฉันเถอะ เดี๋ยวรอก่อน ถ้างั้นเธอก็คือหลูซินหลานสินะ ฉันละรำคาญคนอย่างนายที่สุดเลยคนที่มีตังค์แล้วคิดว่าตัวเองเจ๋งที่สุด ผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าคุณต่างหากที่เป็นคู่ของผมน่ะ แล้วที่ผมปฏิเสธไปก็เพราะว่าผมต้องไปทำธุระกระทันหันต่างหากล่ะ ติดงานจริงด้วยหรือว่าฉันเข้าใจผิดเอง เอ๊ะ เสียงไม่คุ้นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนคุณคือ เดี๋ยวนะนี่นายลืมฉันแล้วเหรอก็ก่อนหน้านี้ที่ร้านเทียนเซี่ยเหลินเจียนที่นายเหมาทั้งร้านเพื่อฉันน่ะ ไม่นั่นฉันทำเพราะว่าเป็นภารกิจต่างหากล่ะ คือว่าคุณหญิงหลูครับฟังที่ผมอธิบายก่อนนะครับ เพี้ยตบเข้าให้ ขอซ้ำกำซัดจริงๆเลยพระเอกเราเนี่ย ยังมีอะไรอธิบายอีก มองคนจากภายนอกยังไม่พอ ยังไปยุ่งเกี่ยวกับบริการทางเพศอีก ไปกันเถอะเสี่ยวเจิง เฮ้อ ช่างมันเถอะ มีงานต้องทำ งานสำคัญกว่า ลูกพี่ครับ งานหาคู่จบแล้ว หลูซินหลานกับเทียนไหเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ฉันจะรีบรายงานให้เบื้องบน จับตัวหลูซินหลานให้ได้
เฮ้อ ชายผู้อาภัพรัก
ชีวิตฉันนี่มันจริงๆเลย งานหาคู่ก็พัง และตอนนี้ยังต้องมาทำภารกิจในที่แบบนี้อีก
เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นโรงเรียนได้ล่ะ ไม่ผิดหรอก ผู้มอบหมายงานให้นายแอบเข้าไปในโรงเรียนเทียนไห่ ปกป้องผู้อำนวยการโรงเรียนซะ แม่งเอ้ย กล้าขัดขืนพี่บ่าวหรือนี่ นี่น้องสาว มาให้พี่บ่าวจุ๊บซะดีๆ เอ๊ะ ลูกพี่ อ้า โอ้ย พวกคุณปลอดภัยใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งเป็นห่วงพวกเราเลย ตอนนี้มีชายใส่ชุดดำสองคนกำลังเดินทางไปที่หอพักผู้อำนวยการ รีบไปช่วยผู้อำนวยการเถอะ ภารกิจระดับเอสไปยังเมืองเทียนไห่เพื่อปกป้องร่างทรงเลือดมังกร ผู้อำนวยการที่ว่าใช่คนที่พูดถึงในภารกิจหรือเปล่านะ
ต้องรีบแล้ว ทางเบื้องบนเร่งพวกเรามาแล้ว
มีคนอยู่ข้างนอกหรือเปล่า เอ๊ะ แปลกแฮะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงมีคนอยู่ข้างนอกเลย เสร็จโจร
ผู้อำนวยการโรงเรียนนี่ ช่วยด้วย ไปเร็ววิ่งนึง เฮ้ยพวกแกน่ะ หยุดนะเฮ้ย
ไปละ ใครจะอยู่ให้แกกระทืบวะ ใครบอกให้พวกแกอวดเก่งกันล่ะรีบเดินเร็วเข้าสิ อาจารย์เฮ้ย อะไรนะพี่บ่าวไม่เข้าใจเลยนี่ ว่า หยุดนะปล่อยผู้อำนวยการเดี๋ยวนี้ โอ้แม่เจ้านี่มัน GMG กันชัดๆเลยนี่
มันกล้าโดดมาตั้งแต่ชั้น8แสดงว่าไอ้สองคนนี้ไม่ธรรมดาแน่
ไปเร็ว B1 เอาฉันขึ้นไปที่ B2
เตะเขาให้อาจ้า ตัวประกอบทำถุงหลุดมือ
เฮ้ยบักแตงโมบักม่วงบักฝรั่งบักอะไรไม่รู้กำลังตกลงไปแล้ว เฮ้ยอาจืบ
landing อย่างสวยงาม
รีบไปเร็ว หน้าอกที่คุ้นเคย นุ่มๆเด้งๆคุ้นเคยจังเลย ฮะนี่มัน เซียงหยางในโรคจิต
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.